I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade.
สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม ห้าโมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น อี พี ที่ สองร้อยหกสิบแปด แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะอย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรักองค์ไหนรีบโทรรีบทักนะคะ วันนี้ก็มีพระสวยๆมาฝากกับทุกๆท่านมากมายเลยค่ะ จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญ เก้าสิบห้า พรรษาหลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เนื้อทองแดง สภาพสวย สวยเดิมนะคะ น่าใช้น่าบูชาค่ะสำหรับเหรียญ เก้าสิบห้า พรรษาหลวงปู่แหวนนะคะ สภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะ กับราคาเบาๆ หนึ่งร้อยห้าสิบ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพ่อแก่กรมศิลปากร ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เนื้อทองแดง สภาพสวย สภาพสวยน่าเก็บน่าใช้นะคะสำหรับเหรียญพ่อแก่นะคะ กรมศิลปากร ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สวยๆเดิมๆ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ ไม่ค่อยเจอหายากนะคะ น่าเก็บน่าใช้ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระอู่ทองออกศึก ปี สองพันห้าร้อยสิบ เนื้อดินวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ จังหวัดสุพรรณบุรี ปลุกเสกพิธีใหญ่ แจกทหารหลังเจดีย์ สภาพสวยสภาพสวยนะคะ พระน่าเก็บน่าใช้นะคะสำหรับพระอู่ทองออกศึกนะคะ สภาพดีสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อย ค่ะ ราคาเบามากเลยนะคะ น่าเก็บน่าใช้ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญสมเด็จพระนเรศวรมหาราชหลังสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ปี สองพันห้า ร้อยสี่สิบเจ็ด เนื้อโลหะลงยาพุทธาภิเษกวิหารพระพุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลกสภาพสวยสวยมากเลยนะคะลงยาสวยค่ะ เหรียญสวยมากเลยค่ะสำหรับเหรียญนี้น่าใช้น่าเก็บนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญสมเด็จพระนเรศวรหลังพระเจ้าตากสินมหาราชสวยๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าใช้น่าสะสมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นแหวนพิรอดหัวตะกร้อหลวงพ่อสายวัดท้องคุ้งจังหวัดอ่างทองเนื้อทองเหลืองพิมพ์สามขัดสภาพดีมาก สภาพดีนะคะน่าใช้น่าเก็บค่ะ สำหรับแหวนหลวงพ่อสายนะคะป้องกันภัยอันตรายได้นะคะ ค่ะสำหรับแหวนตะกร้อหลวงพ่อสายวัดท้องคุ้งนะคะสภาพสวยวงนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะน่าเก็บน่าใช้นะคะกับราคาเบาๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาปลดหนี้หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีรุ่นทรัพย์รุ่งโรจน์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เนื้อผงสภาพสวยสภาพสวยน่าเก็บน่าใช้นะคะ สวยมากนะคะถึงจะเป็นเนื้อผงแต่พระสวยพระสมบูรณ์ค่ะค่ะสำหรับพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะน่าเก็บน่าใช้นะคะกับราคาเบาๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงพิมพ์เจ็ดชั้นปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด รุ่นประวัติศาสตร์วัดชโยจังหวัดอ่างทองหลำปั๊มตาวัดสภาพสวย สวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะถ้าท่านใดมีแล้วไม่ครบชุดนะคะก็เก็บได้ค่ะสวยค่ะ ค่ะสำหรับพระสมเด็จเนื้อผงพิมพ์เจ็ดชั้นนะคะรุ่นประวัติศาสตร์นะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะพิมพ์เจ็ดชั้นพิมพ์นิยมนะคะน่าเก็บน่าสะสมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปเหมือนหล่อโบราณรุ่นแรกหลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิมจังหวัดจันทบุรีปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เนื้อทองเหลืองรมดำต่อโค้ดหมายเลขใต้ฐาน สภาพสวยนะคะน่าเก็บน่าสะสมค่ะ ต่อโค้ดหมายเลขใต้ฐานนะคะ ไหมคะต่อโค้ดหมายเลขใต้ฐานนะคะ ค่ะสำหรับรูปเหมือนหล่อโบราณรุ่นแรกหลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิมนะคะ สวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยค่ะหายากนะคะไม่ค่อยเจอเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินบางคลานปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ออกวัดตะพานหินจังหวัดพิจิตรเนื้อทองเหลืองรมดำตอกโค้ดใต้ฐานสภาพสวย สภาพสวยนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ ตอกโค้ดใต้ฐานนะคะ ค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินบางคลานปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ค่ะน่าเก็บน่าใช้นะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเศียรพ่อแก่เนื้อผงลงรักปิดทองเก่าไม่ทราบที่สภาพสวยสมบูรณ์น่าเก็บน่าสะสมค่ะ เป็นเนื้อผงนะคะเป็นเศียรพ่อแก่ค่ะสภาพสวยนะคะ แต่น่าเสียดายไม่ทราบที่นะคะถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดไปเลยนะคะกับราคาเบาๆจากทางช่องค่ะ สวยเดิมนะคะ ค่ะสำหรับเศียรพ่อแก่นะคะลงรักปิดทองสภาพสวยเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะไม่ค่อยเจอแปลกๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญปั๊มรุ่นจตุพรพระวิสุทธาธิบดีวัดสุทัศน์กรุงเทพปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เนื้ออัมปาก้าตอกโค้ดหมายเลขพิมพ์ใหญ่สภาพสวยสภาพสวยนะคะสวยเดิมค่ะสวยๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะ ตอกโค้ดหมายเลขด้านหลังนะคะ พระวิสุทธาธิบดีวัดสุทัศน์นะคะ เหรียญสวยมากค่ะ สำหรับเหรียญปั๊มรุ่นจตุพรนะคะสภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สาม ร้อยห้าสิบค่ะน่าเก็บน่าใช้นะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกิ่งก้นจปรเนื้อทองแดงกระไหล่ทองกระไหล่เงินวัดบวรนิเวศกรุงเทพสภาพสวยสภาพสวยนะคะวันนี้ก็จัดมาถึงสององค์นะคะมาทั้งกระไหล่ทองและกระไหล่เงินค่ะ เห็นไหมคะสวยทั้งคู่เลยนะคะ น่าใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะเดี๋ยวเรามาชมชัดๆค่ะ องค์แรกจะเป็นกระไหล่ทองนะคะสวยสมบูรณ์ค่ะ พระสวยพระเดิมเลยนะคะ กิ่งดังค่ะ องค์ที่สองก็จะเป็นกระไหล่เงินนะคะ สวยสมบูรณ์เหมือนกันค่ะ ค่ะสำหรับพระกิ่งก้นจปรเนื้อทองแดงกระไหล่ทองกระไหล่เงินนะคะสวยๆเดิมๆก็จะอยู่ที่องค์ละสองร้อยห้าสิบค่ะแต่ถ้าท่านใดรับสององค์ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยนะคะเลือกรับได้นะคะจะรับเดี่ยวหรือรับคู่ก็ได้นะคะแต่ถ้ารับเป็นคู่ก็จะสวยมากเลยค่ะทั้งกระไหล่เงินกระไหล่ทองสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นจตุคามรามเทพรุ่นโค้ชเศรษฐีเนื้อโลหะลงยาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เลี่ยมกรอบทองไมคอนอย่างดีสภาพสวยสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าสะสมน่าใช้นะคะสวยมากค่ะ เห็นไหมคะพระสวยพระเดิมเลยนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญจตุคามรามเทพเลี่ยมกรอบสวยอย่างดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะสวยเดิมน่าเก็บน่าใช้นะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญบาทน้ำมนต์เนื้อสามกษัตริย์หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินจังหวัดลพบุรีปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จานอักขระยันต์ด้านหน้าสภาพสวยเดิมเลี่ยมตลับอย่างดีพร้อมใช้น่าใช้น่าเก็บนะคะ สวยมากเลยค่ะ ถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะ ค่ะเห็นไหมคะจานอักขระยันต์ด้านหน้านะคะ เดิมๆเลยค่ะสวยมากค่ะ สำหรับเหรียญทำน้ำมนต์นะคะสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่ แปดร้อยค่ะสวยเดิมนะคะน่าใช้น่าเก็บเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงราหูอมจันทร์หลังหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดไม่ทราบที่เลี่ยมกรอบอย่างดีพร้อมใช้ขนาดสองคูณสองนิ้วสภาพสวยมากค่ะ เป็นพระผงนะคะสำหรับองค์นี้แต่พระสวยมากค่ะ เลี่ยมกรอบอย่างดีเลยนะคะ น่าใช้น่าบูชาค่ะสวยๆเดิมๆ ค่ะสำหรับพระผงราหูอมจันทร์นะคะเลี่ยมกรอบอย่างดีสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะน่าเก็บน่าใช้นะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเขี้ยวเสือไฟถักลวดเก่าสภาพสมบูรณ์มหาอำนาจดีมากน่าเก็บน่าสะสมค่ะ เป็นเขี้ยวเสือเก่านะคะ ชิ้นนี้ไม่มีจานอักขระยันต์นะคะ ค่ะสำหรับเขี้ยวเสือไฟถักลวดเก่าสภาพสมบูรณ์มหาอำนาจนะคะสวยๆเดิมๆชิ้นนี้ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเสริมสุขร้อยปีแช่น้ำมนต์วัดสุทัศน์ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เนื้อผงกล่องเดิม กล่องเดิมสภาพสวยเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะพระสวยพระเดิมเลยนะคะ ค่ะสำหรับพระสมเด็จเสริมสุขร้อยปีแช่น้ำมนต์นะคะพร้อมกล่องเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะน่าเก็บน่าบูชานะคะกับราคาเบาๆสองร้อยเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นเจริญพรคูณเจริญพรพิมพ์สองหน้า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนื้ออัลปาก้าหน้ากากปอกลูกปืนต่อโค้ดหมายเลขกล่องเดิมสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะค่ะเหรียญสวยเหรียญเดิมนะคะตอกโค้ดหมายเลขด้านหน้าค่ะ ค่ะเห็นไหมคะพระสวยพระเดิมเลยนะคะน่าเก็บน่าสะสมค่ะ สวยมากค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นเจริญพรคูณเจริญพรพิมพ์สองหน้านะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สาม ร้อยห้าสิบค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นท้าวจตุคามรามเทพ รุ่นโคตรมหาเศรษฐีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนื้อผงปิดทองพร้อมตลับอย่างดีพร้อมใช้น่าใช้น่าเก็บนะคะสวยค่ะ ถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะสวยมากเลยนะคะสำหรับท้าวจตุคามรามเทพค่ะค่ะสำหรับท้าวจตุคามรามเทพนะคะใส่กรอบตลับสแตนเลสอย่างดีนะคะสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยค่ะน่าเก็บน่าใช้นะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญเจริญลาภ ยันเกาะเพชรหลวงปู่โสรสวัดโคกอู่ทองจังหวัดปราจีนบุรีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนื้อโลหะกระไหลเงินตอกโค้ดกล่องเดิมสวยเดิมนะคะน่าใช้น่าเก็บเดี๋ยวเราไปชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ เหรียญสวยเหรียญเดิมนะคะสวยมากค่ะ น่าใช้น่าเก็บจริงๆค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญเจริญลาภนะคะยันเกาะเพชรหลวงปู่โสรสนะคะสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นตะกรุดคู่ชีวิตรุ่นแรกหลวงปู่คุ้ยวัดซับตะเคียนจังหวัดเพชรบูรณ์ซองเดิมพร้อมรูปของหลวงปู่สภาพสวยน่าบูชามากเลยนะคะสวยเดิมนะคะน่าใช้น่าเก็บค่ะ เห็นไหมคะซีนเดิมๆเลยนะคะ น่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ค่ะสำหรับตะกรุดคู่ชีวิตรุ่นแรกหลวงปู่คุ้ยวัดซับตะเคียนนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมรุ่นย้อนยุคปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด กรุงเทพครบชุดกล่องเดิมหนึ่งชุดก็จะมีด้วยกันสององค์นะคะอยู่พร้อมสององค์เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะพระสวยพระเดิมนะคะสวยมากค่ะ เดี๋ยวเรามาชมชัดๆทีละองค์ค่ะ ค่ะพระสวยพระเดิมนะคะสวยมากค่ะ องค์ที่สองค่ะ สวยเหมือนกันนะคะสวยสมบูรณ์เหมือนกันค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสำหรับชุดนี้ ค่ะสำหรับพระสมเด็จบางขุนพรหมรุ่นย้อนยุคปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครบชุดกล่องเดิมหนึ่งชุดก็จะมีด้วยกันสององค์นะคะสำหรับชุดนี้ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ชุดกรรมการพร้อมกล่องครบชุดสามองค์ตอกโค้ดใต้ฐานสภาพสวยเดิมน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ก็จะมีซองก่อนนะคะแล้วก็จะมีกล่องนะคะ กล่องก็สวยมากค่ะ ค่ะเห็นไหมคะสวยมากเลยนะคะหนึ่งชุดก็จะมีด้วยกันสามองค์นะคะสวยทั้งสามองค์ค่ะ ลมดำกระไหล่เงินกระไหล่ทองนะคะมีด้วยกันสามองค์สวยหมดค่ะเดี๋ยวเรามาชมชัดๆค่ะ องค์แรกนะคะ ตอกโค้ดตอกหมายเลขทุกองค์ค่ะ สวยเดิมเลยค่ะ องค์ที่สองค่ะสวยเดิมนะคะสวยมากค่ะ ตอกโค้ดตอกหมายเลขนะคะ องค์ที่สามนะคะ เหมือนกันนะคะตอกโค้ดตอกหมายเลขค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ ค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครบชุดสามองค์สวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมชุดนี้ก็จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ค่ะราคาเบามากเลยนะคะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินสามองค์เจ็ดร้อยห้าสิบเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครบชุดกล่องไม้อย่างดีครบชุดนะคะหนึ่งชุดก็จะมีด้วยกันสามองค์นะคะเป็นพระสวยๆนะคะเดี๋ยวเรามาชมด้านในชัดๆกันค่ะ นี่ค่ะพระสวยมากเลยนะคะก็จะมีชื่อบริเวณฝากล่องนะคะกล่องเป็นกล่องไม้สวยหรูมากค่ะ สวยเดิมเลยนะคะน่าใช้น่าเก็บค่ะ มีสมเด็จด้วยกันอยู่สามองค์นะคะ ค่ะองค์แรกนะคะสวยสมบูรณ์ค่ะ ด้านหลังก็จะปั๊มนะคะปั๊มตานะคะ องค์ที่สองนะคะก็สวยค่ะสวยสมบูรณ์สวยเดิมนะคะน่าใช้น่าเก็บนะคะ ปั๊มตาด้านหลังชัดมากเลยนะคะ องค์ที่สามนะคะ องค์ที่สามก็สวยไม่แพ้กันนะคะ สวยสมบูรณ์ทุกองค์ทั้งสามองค์ทั้งชุดนะคะ สวยมากค่ะ ค่ะสำหรับพระชุดพระสมเด็จบางขุนพรหมหนึ่งชุดมีสามองค์คดชุดกล่องเดิมๆพร้อมกล่องไม้อย่างดีชุดนี้ก็จะอยู่ที่หกร้อยห้าสิบค่ะ ราคาเบามากเลยนะคะ กับสมเด็จเก่าๆสวยๆน่าชมน่าเก็บนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง แล้วเราจะไปเปิดกุพระร่วมกัน ขอบคุณมากค่ะ